เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายใน ปี 2025 นะครับ 2025 นะครับที่จะมาถึงนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้มีพระพรนะครับสำหรับปีที่แล้วผ่านไปนะครับและเราล้วนได้รับพระพรในการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเป็นการเลี้ยงดูที่ดีจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรเราและเราได้รับการมอบหมายจากพระเจ้าให้ลุกขึ้นมาเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้านะครับเพื่อที่จะอวยพรอาณาจักรของพระองค์นะครับปฏิบัติรับใช้ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับและก็ให้เราทั้งหลายที่จะเกิดผลมากให้คริสตจักรทั้งหลายเกิดผลมากอวยพรคริสตจักรทั้งหลายในประเทศไทยให้เกิดผลมากอวยพรคนที่รักพระเจ้าให้ได้รับพระพรในการ ที่พระองค์ทรงเมตตานำเราให้ปฏิบัติพระเจ้ารับพระพรฝ่ายวิญญาณ นะครับและพระคำของพระเจ้าใน สดุดีบทที่23ข้อที่1บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เอเมน แล้วก็ใน บทที่3ข้อที่2ได้บอกว่าพระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ เอเมน แล้วก็ในพระคำของพระเจ้าในเอเสเคียลบทที่34ข้อ14บอกว่าเราจะเลี้ยงพวกเขาในทุ่งหญ้าที่ดีและลานหญ้าของเขาจะอยู่บนภูเขาสูงทั้งหลายของอิสราเอลณที่นั่น พวกเขาจะนอนลงในลานหญ้าที่ดี และเขาจะหากินอยู่ในทุ่งหญ้าอันอุดมบนภูเขาของอิสราเอล และในข้อ16บอกว่าเราจะเสาะหาแกะที่หาย เราจะนำตัวที่หลงกลับมาเราจะพันผ้าให้แกะที่กระดูกหักและเราจะเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลียแต่เราจะทำลายแกะที่อ้วนและแข็งแรงเราจะเลี้ยงดูเขาด้วยความยุติธรรม เอเสเคียลบทที่36ข้อ37ได้บอกว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า อีกครั้งหนึ่ง เราจะยอมให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลขอต่อเราให้ทำในสิ่งนี้แก่พวกเขาเราจะเพิ่มจำนวนพวกเขาให้มีคนมากอย่างฝูงแพะแกะเอเมน และใน ยอห์นนะครับบทที่21ข้อที่17ได้บอกว่า พระองค์ตรัสกับเขา ครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเราหรือ เปโตรเสียใจมาก พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือเขาจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงรู้ดีว่า ข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้ นะพระเจ้า มีพระมหาบัญชากับเรานะครับให้เราทั้งหลายออกไปเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าและพระองค์ต้องการให้เราได้รับการเลี้ยงดูคนอื่นที่ต้อนรับพระเจ้าก็ได้รับการเลี้ยงดูและเราทั้งหลายพระเจ้าก็ยิ่งจะให้ฝูงแกะของพระเจ้าในท่ามกลางคริสตจักรของพระเจ้าเพิ่มทวีคูณยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายพี่น้องที่รักทั้งหลายขอพระเจ้าเยี่ยมเยียนเรา นะครับเพื่อที่เราทั้งหลายจะกล้าออกไป ที่จะหนุนใจชูใจผู้คนอย่าลืมว่าพระเจ้าที่ ทูตเปาโลได้บอกในพระคำนะครับหลายครั้งที่เราได้ยินว่าทูตเปาโลเป็นผู้ที่ทำงานหนักเจอทั้งโพยภัยเจอทั้งการถูกทดสอบทดลองเจอทั้งการถูกข่มเหงเจอทั้งพี่น้องจอมปลอมพี่น้อง ที่ ต่อสู้เขาต่อต้านเขาหักหลังเขาแต่ อัครทูตเปาโลได้เปิดเผยอย่างหนึ่งคือพระนามชื่อของพระเจ้าของเราก็คืออีกชื่อหนึ่งก็คือพระเจ้าแห่งการชูใจ เราออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องทั้งหลายชูใจเพื่อเขาทั้งหลายเติบโต นะครับในปีต่อไปเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ต้องการให้เป็นไงฮะ พระองค์บอกว่าในเอเสเคียลบทที่36ข้อที่37บอกว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าอีกครั้งหนึ่งเราจะยอมให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลขอต่อเราและสิ่งนี้เราจะให้แก่พวกเขาและเราจะเพิ่มจำนวนพวกเขาเอเมนเพิ่มจำนวนพวกเขาให้เพิ่มทวีคูณเอเมนขอพระเจ้าอวยพรให้เราทั้งหลายสามารถที่จะ อวยพรแผ่นดินของพระเจ้าโดยการที่เราปฏิบัติการฝ่ายวิญญาณเพื่อนำคนได้รับความรอดมากมาย ให้พระเจ้าอวยพรเราตามพระทัยปรารถนาของพระองค์ที่พระองค์ทรงต้องการในแผนการของพระเจ้านี้คือพระองค์ต้องการเพิ่มทวีคูณคนมากยิ่งขึ้นตลอดทั้งแผ่นดินโลกนี้และตลอดทั้งคริสตจักรทั้งใน ภาคอีสานใน จังหวัดสารคามทั้งจังหวัดใกล้เคียงและก็ในทั้งประเทศไทยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทั้งหลายในปีนี้ตลอดวันตลอดปีตลอดเดือนตลอดปีตลอดปีต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายด้วยพระพรนานาประการในสวรรคสถานของพระองค์และว่า พระพรทางด้าน ฝ่ายสุขภาพร่างกาย และพระพรที่แข็งแรง และพระพรแห่งการที่พระเจ้าทรงเทพระพรลงมาท่ามกลาง เราทั้งหลายในด้าน ความอัศจรรย์ใหญ่ยิ่ง พระพรแห่งการอัศจรรย์ที่พระเจ้าประทานให้ก็คือความรอดทั้งครอบครัว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทั้งหลายในเวลานี้ขอให้เราทั้งหลายได้รับพระพรในปี 2025 และตลอดไปเป็นนิจในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน